ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าช่วงนี้เนี่ยเราไม่ค่อยเจอเด็กเอ๋อแล้วเนาะคือต้องบอกว่าเด็กเอ๋อเนี่ยหายากกว่าเมื่อก่อนเยอะมากครับเข้าไปเนี่ยส่วนมากเนี่ยคนไทยแทบจะไม่ค่อยได้เจอเลยฮะถึงเจอเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนพิมพ์เรื้อนซะเท่าไหร่ไอ้พวกพิมพ์ว่า easy จี จี เนี่ยผมคิดว่าไอ้พวกนี้ไม่น่าเข้าข่ายเด็กเอ๋อนะผมว่าไอ้คนที่ไปล้อว่าเด็กเอ๋อ easy เด็กเอ๋อ จี จี อะไรเนี่ยผมว่ามันเป็นคำพูดของคนที่ไปแพ้เขาซะมากกว่าแต่ไม่ใช่ว่าคนพิมพ์ easy เป็นคนดีนะฮะส่วนมากก็คนพิมพ์ easy เนี่ยก็เขาตั้งใจพิมพ์มาให้เราหัวร้อนส่วนคนที่แพ้แล้วหัวร้อนเนี่ยก็จะไปล้อเขาว่าเด็กเอ๋อ easy อะไรแบบนี้ซึ่งคนเหล่านี้ผมคิดว่าผมไม่นับรวมว่าเป็นเด็กเอ๋อนะฮะเด็กเอ๋อเนี่ยมันต้องมีพฤติกรรมที่ยอดแย่และโคตรน่ารังเกียจมากกว่านั้นนะครับอือหือเพราะงั้นแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมเนี่ยได้รวบรวมคลิปครับมาสามคลิปซึ่งเป็นเด็กเอ๋อนะฮะที่ผมเคยเจอกับตัวเองเลยนะฮะเป็นเด็กเอ๋อที่ผมเจอในช่วงยุคแรกๆที่ผมมาเล่น Blox Fruits เลยนะครับคือยุคนั้นเนี่ยเพื่อนๆรู้ดีครับว่าเด็กเอ๋อแม่งเยอะมากนะครับคือแบบเข้ามาเนี่ยเจอแบบพวกพิมพ์เรื้อนพิมพ์อะไรเยอะมากครับแต่ทุกวันนี้พิมพ์ด่านิดหน่อยเนี่ยก็โดนแบนแล้วนะฮะเราก็เลยไม่ค่อยเจอเด็กเอ๋อเพราะงั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยรวบรวมคลิปเก่าครับสามคลิปในยุคแรกนะฮะที่ผมเล่น Blox Fruits นะครับมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูกันครับและเราจะดูไปพร้อมๆกันนะฮะมาดูซิว่าจะมีเด็กเอ๋อแบบไหนบ้างครับมาคลิปแรกครับสำหรับคลิปนี้นะฮะมีชื่อว่า Blox Fruits เมื่อผมโดนเด็กเอ๋อ easy นะฮะตีจนผลพระหายนะครับคือเรื่องราวในคลิปนี้เนี่ยคือผมเนี่ยจะมา ช่วยเขาคือจะมาหาเหล่าผู้เล่นเวลต่ำนะฮะใน map เนี่ยเวลนะครับอืมก็คือจะมาเป็นคนดีหนึ่งวันอะไรแบบนี้นะฮะแต่ผมก็ได้มาเจอกับคนคนนี้ครับที่เขาเนี่ยต้องแสดงพฤติกรรมที่แย่ๆให้ผมเห็นนะฮะมาดูซิว่าเขาจะทำตัวแบบไหนนะฮะอันดับที่สามของคลิปนี้นะครับมาดูกันครับคือช่วงแรกเนี่ยผมมาสุ่มผลปีศาจนะฮะกะว่าจะไปแจกให้กับผู้เล่นที่แบบเป็นคนที่อ่าเลเวลต่ำๆนะฮะแต่ผลสปริงนะเนาะก็คงไม่มีใครอยากได้นะครับมาดูกันต่อครับ
สวัสดีครับนายเอาผลสปริงไหม ทิ้งให้แล้ว
ใครจะเอาอ่ะ
เอาเปล่า โอ้ย เอาป่ะผลสปริงเอาป่ะ คนไทยเปล่าวะ สายหัวทำไมอ่ะ
ไม่เอา
อ้าวเขาไม่เอาฮะ ไม่เอาเหรอ กากโอ้รู้ด้วยผลกากนะฮะ
คือไม่เอาเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสนะ แต่ดูพฤติกรรมหลังจากนี้นะครับ
โอเคในเมื่อเป็นผลกากเดี๋ยวเราทิ้งน้ำ <laughs> โอเคคนไทยครับคนนี้ไก่ตันว่ะเอ้า ทุกค
มาด่าผมว่าไก่ตันเฉยเลยท่านผู้ชม
นฮะผมโดนผู้เล่นใหม่ด่าเป็นไก่ตันดูยังไงว่าเป็นไก่ตันวะเนี่ยดูดิดูการแต่งตัวดิไก่ตันได้ไงอะไก่ตันกากากมาโลกหนึ่งเฮ้ยที่กูค่าหัวสี่ล้านด้วยเกินไปเปล่า เฮ้ย พูดดีๆได้ไหมครับไปโลกอื่นดิไก่เอ้ากูกูจะมาเล่นโลกหนึ่งอะทำไมอะ
เออ
ทำไมพูดไม่
ก็คลิปเนี้ยผมตั้งใจจะมาช่วยผู้เล่นใหม่เวลอ่ะ เออ
เพอเลยครับนิสัยไม่ดีนะเนี่ยพูดไม่เพราะเลยครับไก่โอ้โห ปากแซบว่ะปากดีจังเลยครับมาทำอะไรไก่ แหมมีครับตามตูดด้วยนะฮะ
ทุกคำต้องมีคำว่าไก่นะฮะ
อะไรเนี่ยสิ่งที่ผมตั้งใจไว้ ว่าผมจะมาช่วยผู้เล่นใหม่เวล ดูแล้วเนี่ยไม่น่าได้ช่วยแล้วมั้งเนี่ย มีพ่อมีแม่ไหมเอากูพิมพ์อะไรวะเนี่ย ปัง <laughs> มีแม่ไหมเออมีแม่ไหมมีแม่ไหมพิมพ์ก็ไม่ถูกโอ้ยเฮ้ย
ที่ทุกจุด
แม่ไม่สอนให้พูดเพราะๆเหรอแม่นี่มึงจะแข่งภาษาไทยกับกูเหรอเด็กเออเออมันแบบนี้ไม่ใช่เหรอเออเนี่ยเออมันอย่างงี้เนี่ยเออเนี่ยมันอย่างงี้
เออเออพิมพ์อย่างนี้ไว้
เออมันพิมพ์อย่างงี้เว้ย เอาละแข่งภาษาไทยกันละ
<laughs>
<laughs> จะท้าเวลต่ำ พี พี ก็กระไรอยู่นะฮะแย่งมอนกูอีกอ๋อแย่งมอนกูอีกเดี๋ยวแย่งแม่งเดี๋ยวแย่งจริงเลยเดี๋ยวแย่งจริงๆเลยอืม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 เอาไงล่ะเอาไงล่ะ
ตอนนี้ผมเลือนแล้ว ก็มันด่าผมอ่ะผมก็แย่งมอนมันเลยเอาแตกเลย
เอาไงล่ะเอาแตกแตกแตกไปแตกไป แตกไปแย่งมอนแย่งมอนทำไมทำไม
เออ
ฮีฮีโร่ ไม่มีหรอกฮีโร่น่ะทำไมล่ะทำไมล่ะ
คือตอนเนี้ยผมเริ่มจะให้เป็นคนดีแล้วนะครับ
ยายกุเวลตันยายกุเวลตันด้วยนะเอาเมื่อกี้ยังพิมพ์ถูกอยู่เลยนี่กลายเป็นพิมพ์ผิดไปแล้ว
อ้าวพิมพ์ผิดแล้ว
ใครคือกุเหรอกุคือใครอ่ะมึงไงอะไรอะไรใครคือกุกูใครมึงไงคืออะไรวะมันละเหียเนี้ยมันละอยู่กับเด็กเอ๋อนี่มันละคุย อะไรครับเนี่ย
ดูมันด่าผมดิ
ด่าผมทำไมครับทำไมต้องด่าผมด้วยครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยพิมพ์คำหยาบแบบเนี้ยไม่เป็นไรนะครับ ไม่บินนะ แต่ถ้าเป็นทุกวันนี้นะฮะพิมพ์คำหยาบแบบเนี้ยบินครับ อย่างน้อยก็โดนแบนหนึ่งวันหรือไม่ก็หนึ่งอาทิตย์นะฮะ
ไก่ตันก็โอ้โห
ดูดิ
ทุกคนครับคนเล่น Blox Fruits เนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยเหรอนี่ขนาดเวลแค่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะเนี่ยทำไมแซบจังเลยอ่ะตีกูตายทำไมเมื่อกี้เรียกว่าตีเหรอเขาเรียกว่าเดินชนก็แตกแล้วนะน่ะ
<laughs>
เดินชนเฉยๆนะอืมแค่เดินชนนะนอกเกมกับกูเปล่าเฮ้ย
โอ้โห
เอาปะล่ะ <laughs> กูจะบอกพ่อกูด้วยเฮ้ยบอกพ่อด้วยว่าผมกลัวแล้วครับจะบอกพ่อว่าผมฆ่าเขามึงฆ่ากุใครคือกุอ่ะไม่รู้จักกุ กูฮะมีแก้ไขด้วย
แก้ไขด้วย
บอกบ้านมาโอ้โห อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยทำไมห้าวจังครับอายุเท่าไหร่ครับเนี่ยแปดสิบมึงเดินไหวเหรอวะแปดสิบเนี่ย
โอ้โห คนแปดสิบเล่น Blox Fruits ฮะ
มีแรงเล่นเกมเหรอมาอายุแปดสิบมันจะไปฟ้องพ่อมันให้มาจัดการผมพ่อไม่อายุร้อยกว่าเหรอ
<laughs>
เดี๋ยว
เออ
นี่แย่งแย่งทำไมอ่ะแย่งทำไมอ่ะแกกูแม่มึงอีกเออแกกูแม่กูอยู่แล้วแหละ ไอ้ไอ้ไอ้คนแก่กระโปก ผมโดนคนแก่อายุแปดสิบท้านอกจอฮะ
เรียกเด็กกระโปรงไม่ได้นะฮะต้องเรียกว่าไอ้คนแก่กระโปรงครับกะโหลกกะลาด้วย
ทำไมเป็นคนแบบนี้ครับ ไม่น่ารักเลยนะครับด่าคนไปทั่วเลย ไม่น่ารักเลยคนดีๆไม่อยู่โลกนี้หรอกไอ้ไก่อ้าวแสดงว่าโลกนี้มีแต่คนไม่ดีใช่ไหมเนี่ยเชื่อละ
ใช่
โอ้
โลกนี้มีแต่คนไม่ดีรวมถึงมึงด้วย
คนดีๆเขาไม่อยู่โลกหนึ่งใช่ไหมอ๋อแสดงว่าโลกหนึ่งมีแต่คนแบบมึงใช่ไหมเนี่ยโลกหนึ่งมีแต่คนปากดีเหรอครับเวลตันต้องอยู่โลกสามมึงมันไก่ใครมันตั้งกฎหมายไว้ ใช่ใครมันตั้งกฎ ถามจริงปากดีเหมือนมึงเอ้ยผมไม่เคยพูดไม่ดีเลยนะผมพูดดีๆนะครับคุณผมพูดดีๆนะเนี่ย
อืม
มีแต่คุณนะพูดไม่ดีกับผมอ่ะเอาผลขี้มาดูถูกกูฮะ นี่การที่ผมเอาผลสปริงมาให้นี่คือการดูถูกเขาอย่างนั้นเหรอแน่จริงเอาผลโหดมาให้กูดิแม่ขยันพิมพ์ซะด้วยผลโหดเหรอ ผลโหดเดี๋ยวแป๊บนึงผลโหด
แล้วผมก็น่าจะเอาผลพระออกมาถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าผลพระ
ผลอะไรดีผลอะไรดีว่า เด็กกระโปรงมันชอบผลพระนะฮะอ่ะผลพระให้มันดูอ่ะผลพระอ่าฮะผลพระ
อ่า ผลพระโมเดลเก่าก็สวยนะ
ผลพระ ยังไง เฮ้ยเสือมา
เสือมา
เฮ้ย
เนี่ยผมพลาดตรงนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยจะตาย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 เหี้ยเหี้ยค้างพังกูค้างกูค้าง
ผมลืมเปลี่ยนภาษาเรียบร้อยผลพระหาย
เอาชิบหายแล้วโอ้ตาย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 โอ้ย
โอ้โห คือแบบผมไม่
ไอ้ ผลกูหายเลย
คือไม่ได้เปลี่ยนภาษาแล้วมันกด
มาตอนไหนวะเนี่ย easy ด้วย
easy ด้วย เออ easy ด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาคืนครับ
ฮะ หนีทำไม
แล้วเสือหนีฟีนิกซ์อะคิดดู
หนีแล้วหนีแล้ว
เออเอาให้ตาย
หนีแล้ว หนีแล้ว
แต่มันเร็วนะ
หนีแล้วถุย
เรียบร้อยครับ
easy ห่าแม่งเล่นทีเผลอ
อันนี้มีอารมณ์นิดหน่อยนะฮะ
ได้แค่นั้นแหละ
อ่าฮะ ดูไอ้เสือมันจะด่าไหมอันนี้จำไม่ได้นะมันนานแล้วคลิปนี้
ฮะ
มันบอกว่าเราเปิดเผ่า
สุดท้ายอ้างเผ่า v4
วีสี่ นะครับ
แย่ชิบหาย
แล้วก็หนีเอาไม่เอ้ยยังไม่หนีไว้ อ้าวแอคเลยผมแอคเลย
กันไงพี่โหดไหมน้องห้าห้าสวมหน้าผลหายโอ้ว่ะ
<laughs>
ไอ้ผลพระหาย
คือในคลิปที่ผมไม่รู้ตัวนะว่าผมหายนะ
เฮ้ยไล่ผลเสือแม่งมาถูกเวลาด้วยนะเอามาตอนที่ผมเอาผลพระออกมาด้วยห้าห้า easy ปัญญาอ่อน
<laughs> ปัญญาอ่อน โอเค
แต่ละคน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะมาเจอเด็กเอ๋อที่แบบเหมือนพูดเอาชนะนะฮะแล้วก็มาเจอผลเสือจากไหนไม่รู้อยู่มาตีผมตายนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่สองครับบอกเลยว่าหนักกว่านี้แน่นอนครับไปอันดับที่สองกัน สำหรับอันดับที่สองนะฮะ คลิปเนี่ยมีชื่อว่า Blox Fruits นะฮะ ไปตีน้องแอดมินตุยนะฮะ โดนขู่จะแบนนะครับ ผมไปเจอเด็กเอ๋อคนนึงนะครับ ซึ่งผมก็ตีมันตาย ซึ่งบอกก่อนนะ ผมไม่ได้เป็นคนเปิดก่อนนะครับ มันมาตีผมก่อนแล้วผมก็ตีมันตาย จากนั้นเนี่ยมันก็บรรเลงเลยครับ ผมน่าจะพูดอยู่ต้นคลิปอยู่นะฮะ เดี๋ยวให้ดู
ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าสำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะอัดคลิปนะครับ แค่เข้ามาฟาร์มไข่อีสเตอร์เฉยๆนะฮะ แต่บังเอิญเจอเด็กเอ๋
เป็นช่วงกิจกรรมไข่อีสเตอร์นะครับ
อคนหนึ่งครับ และต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เป็นคนเปิดก่อนนะฮะ เขามาหาเรื่องผมก่อนนะครับ หลังจากเขาตาย เขาก็โชว์ความเอ๋อใหญ่เลยครับ จะเป็นอย่างไรมาดูกันเลย
อันนี้คือจากที่ผมตีเขาตายนะฮะ และดูข้อความที่เขาพิมพ์มาครับ เอาซะผมงงเลย กูยังไม่ได้ทำข้าวเลย ถ้ากูทำพ่อมึงตายไปนานแล้ว What? อันนี้คืออะไร อันนี้ผมไม่รู้เลย คืออะไรข้อความสองข้อความที่ส่งมาเนี่ย แล้วผมเพิ่งตื่นนอนด้วยนะ
ตอนนี้มึงโชคดีนะเอ่อ นะ จะต้องให้ เอ่อ ได้เจอพี่กู โทษทีนะอ่านติดขัดนะผมเพิ่งตื่นนะฮะ อะไร
ต้องบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจมาอัดคลิปนะคลิปเนี้ยคือผมไม่ได้ตั้งใจมาอัดคลิปเลยคือมันมีกิจกรรมไข่อีสเตอร์แล้วผมตื่นเช้ามาพอดีผมก็เลยมานั่งเก็บไข่เฉยนะฮะแล้วผมก็มาเจอเด็กเอ๋อนะครับ ดูต่อฮะ
วะเนี่ย รู้ป่ะที่กูเป็นแอดมินอีกคนนึงด้วย แอดมินเหรอ ไม่ได้โม้แล้วนะ พี่กูเป็นแอดมิน กลัว กลัว
มาสเต็ปน้องแอดมินครับท่านผู้ชมครับ
กลัว วาย กลัว
<laughs> ผมก็ปั่นใหญ่เลย
เด็กเอ๋อขู่ผม
และดูมันพิมพ์ครับ ใครฆ่ากูแบนเท่านั้นแหละ แม่งโคตรเอ๋ออะแม่งอายุเท่าไหร่วะเนี่ย คือแบบไอ้คนที่แบบแพ้แล้วไปอ้างว่าตัวเองเป็นน้องแอดมินเนี่ยต้องมีความคิดที่เอ๋อและปัญญาอ่อนมากนะทุกคนครับ
แบนเลยอยากโดน เตรียมตัวพรุ่งนี้เลย เวลา เวลาแบน
พิมพ์พิมพ์แบบผิดเยอะมาก
ดูตัวรหัสใกล้ๆได้เลยอะไรของมันวะมันเหมือนพิมพ์ภาษาไทยไม่เป็นอ่ะ
พิมพ์ไม่รู้เรื่องเยอะมากครับ เออ เตรียมตัวฟาร์มใหม่ได้เลย
เตรียมตัวฟาร์มใหม่ได้เลย ผมกลัวมากเลยครับ โดนไก่ขู่จะแบน กูแบนมึงแล้ว พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาก็รู้ว่ามึงรหัสมึงโดนแบนแล้ว
กูแบนมึงแล้ว <laughs> ทำไมผมไม่ทำไมผมไม่บินนะผมยังอยู่จนทุกวันนี้ผ่านมาเป็นปีแล้วนะ ผมยังอยู่เลย เออ
ไอ้โง่เอ้ยมึงไปหลอกเด็กอนุบาลไป
<laughs>
รู้ไหมพี่ ไอ้
พี่กูเป็นแอดมิน มีผลเสือร้อยผล
มึงมโนเหี้ยอะไรเนี่ย มึงมโนอะไรเนี่ย ไอ้เอ๋อ เอ๋ย มึงรอตรงนี้แหละเดี๋ยวกูเข้ารหัสพี่กูแป๊บหนึ่ง
ไปไปเข้ามาเลย สุดท้ายก็ไม่ได้ไปไหนนะก็โม้อยู่เงี้ยนะครับ
<laughs> เด็กเอ๋อ เดี๋ยวผมไปเก็บเอ่อ ไปเก็บไข่อีสเตอร์ก่อนทุกคนเดี๋ยวค่อยมาหากับมันใหม่ครับ มาไข่สีม่วงเก็บปุ๊บผล dark ครับ
ช่วงนี้มาเก็บไข่ก่อนนะฮะ
จัดเก็บมาเก็บไม่ได้ด้วย
อ่ะ
มันโปนี่หว่าท่านผู้ชม
เนี่ย มันโปยนะดูมันวิ่งครับท่านผู้ชมฮะ
มันโปนี่หว่า เด็กเอ๋อเล่นโปด้วยอ่ะ
มันเร็วมากนะฮะดูดิมันแบบมันบินขึ้นฟ้าแบบปึ๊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 บเลยอะ
ไอเอ๋อเล่นโปไอเอ๋อเล่นโป
เล่นโปรแล้วบอกว่าตัวเองเป็นแอดมินอะประมาณนั้นนะฮะ ดูดิวิ่งทะลุบ้านน่ะ
เออมันโปจริงด้วยมันทะลุบ้านได้นะครับปัง รอโดนแบนอยู่นะครับพี่น้องของแอดมิน
รอโดนแบนอยู่นะครับ
<laughs> ไม่ตอบผมเลยว่ะสงสัยเขินมั้งเนี่ยเขินเขิน ไปรออยู่เกาะกลางดีกว่า เอ้าใครมาวะเนี่ยฆ่าทิ้งได้วะเนี่ยปัง นี่
ท่านผู้ชมครับจากนั้นเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะเถียงไม่สู้ผมแล้วนะฮะมันก็เลยเอาโปรเนี่ยมาอ่ามาเกรียนผมนะคือมันฆ่าผมไม่ได้มันทำได้แค่เอาโปรหนีผมนะคือโปรมันเร็วมากนะฮะมันก็เลยทำได้แค่หนีนะครับมาดูครับ
<laughs> แล้วก็ใช้โปหนีนะครับ
ประมาณนั้น
โอ้ยเด็กเอ๋อเด็กเอ๋อเด็กเอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวผมงงกับข้อความแรกวะท่านผู้ชมครับไอ้ที่มันบอกว่าอะไรวะเอ่ออะไรนะกูยังไม่ได้ทำกับข้าวอะไรสักอย่างนึงอ่ะมันคืออะไรวะ
งงจนทุกวันนี้อ่ะท่านผู้ชม <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้คืออันดับสองนะเด็กเอ๋อที่ผมเจอนะฮะใครอยากดูคลิปเต็มๆนะครับลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ครับและเรามาดูเด็กเอ๋ออันดับหนึ่งของคลิปนี้ครับสำหรับเด็กเอ๋ออันดับหนึ่งนะฮะคือคลิปนี้ครับมีชื่อคลิปว่า Blox Fruits นะฮะโดนเด็กเอ๋อแฮกรหัสร้องเลยคลิปนี้นะฮะเรื่องราวคือผมเนี่ยมายืนอยู่เกาะลิงนะฮะแล้วมีอ่าเหมือนเป็นอ่าเวลตันสองคนกำลังสู้กันอยู่นะครับและเขาเนี่ยมาตีโดนผมผมก็เลยป้องกันตัวเองนะฮะโดยการตีมันคืนแล้วมันตายและจากนั้นเนี่ยความเอ๋อก็บังเกิดขึ้นครับผมไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะฮะเขาเริ่มก่อนนะครับ
ไอ้เอ้ย <laughs> เด็กเอ๋อฮะเด็กเอ๋อฮะเหมือนเก่งมากอะฟีนิกซ์ <laughs> สแปนเหมือนเก่งอะให้สองเลยไปหามาไปกูจะหนึ่งหนึ่งกับโมจิแต่มึงเสือกแล้วไม่อะ
ไม่ได้เสือกครับ
มึงก็ควรให้เกียรติคนอื่นแบบให้เขาหนึ่งหนึ่งกันอยู่เดี๋ยวค่อยท้าก็ได้พอดีเห็นคนบอกรุมมาครับก็เลยจัดให้ซะหน่อยอืมจะยอมเสียรหัสหรือเสียค่าหัว
เอาอีกแล้ว
ได้หมดเลยครับกลัวแล้วครับกูจะจบแบบโง่ๆเลยปัง
อะไรอ่ะ
อะไรของมันวะอะไรจะยอมเสีย
คือมันมาตีผมเองแล้วมันหาผมเสือกท่านผู้ชมครับอ่ะดูต่อฮะ
รหัสหรือเสียค่าหัววะสั้นอยากได้มาเอาเลยครับพี่หรือจะเอาอีกแบบหนึ่งกูแฮกรหัสมึงมา
จู่ๆก็กลายเป็นว่าจะมาแฮกรหัสผมซะงั้นทุกวันนี้รหัสผมก็ยังอยู่ดีนะครับอืมแฮกเร็วๆนะฮะ
มาเลยครับแฮกเลยครับกลัวมากเลยครับอย่าเหลี่ยมครับกลัวครับ
เหลี่ยมอะไรวะ
<laughs> เกมมันให้ พี วี พี หนึ่งหนึ่งแต่นายเสือกควรให้เกียรติคนอื่นถ้ามันให้หนึ่งหนึ่งจริงนะมันเสือกไปได้หรอกอย่างโง่ครับกูอัดคลิปไปหมดแล้วมึงอะมาตีกูก่อน
อ่า อ่า
อย่าอย่าอย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมแม่บอกกูเสือก
มึงมาตีกูก่อน
เอาเลยแฮกเลยรออยู่อย่าพูดมาก
แฮกเลยครับ
แฮกเลยครับกูไม่ได้เปิดก่อนใช่ไหมกูมองผิดกูดูชื่อผิดนะฮะกูผิดเหรอแล้วกูตีกลับกูผิดเหรอปกป้องตัวเองไงเออกูผิดเหรอกูปกป้องตัวเองอะ
เออ กูผิดเหรอ เออ
แล้วมึงไม่เห็นกูหนีเหรอ แหม ยิ่งหนียิ่งชอบมันสนุกดี
ปกติเวลาเห็นคนหนีเนี่ยเราจะหยุดเหรอครับเราไม่หยุดครับแบบไอ้พวกเอ๋อจากไหนไม่รู้มาตีเราแล้วพอรู้ตัวว่าสู้เราไม่ได้แล้วหนีอะครับเราจะหยุดเหรอฮะ
<laughs> อยากจบแบบสวยๆไหม อยากฮะเอาค่าหัวมาเพราะมึงเอาของกูไปอยากได้เหรอเปิดสิเปิดเลย
จู่ๆมาขอค่าหัวผมเฉยเลยแม่งสู้ไม่ได้ขอค่าหัวเออวะล่ะ เอาพามาไงเนี่ย ไม่สนฮะตีผมผมตีหมด
ถ้าให้ค่าหัวกูกูจะยอมทำทุกอย่างแต่อันนี้ไม่รู้นะว่ามึงยอมไหมไม่ยอมให้ง่ายๆหรอกถ้าอยากได้ก็ต้องสู้
ไม่ยอมหรอก
<laughs> แล้วคนอื่นที่เขาพยายามมากแล้วแต่สู้ไม่ได้อะคนอ่อนแอน่ะก็แพ้ไป ค่าหัวเยอะ
เป็นการพูดที่ดูงอแงมากเลยนะตัวเองเป็นเวลตันตัวเองแพ้ตัวเองเสียค่าหัวแล้วจะมาร้องขอค่าหัวเขาคืนน่ะแล้วตอนที่คุณตีผมอ่ะคุณไม่ได้เตรียมใจหรือว่าคุณจะตายด้วยอืมคือมันวิ่งมาตีผมเองนะท่านผู้ชมครับทุกคนฟังนะเล่น Blox Fruits นะการที่เราไปเปิดใครก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเราจะได้ค่าหัวเขานะฮะเราก็มีโอกาสได้ค่าหัวเขาแต่เราต้องเตรียมใจด้วยว่าเราก็มีโอกาสตายเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยไปตีไม่ได้แล้วแม่งหัวร้อนแล้วมางอแงมันเด็กน้อยครับนะฮะ
มันมีให้เฉพาะคนที่แข็งแกร่งเท่านั้น
ถูกต้อง
หรือมึงจะยอมจบแบบง่ายๆปัญญาอ่อนโง่เลย ได้เลยครับ แบบไหนแล้วแต่พี่เลยครับ
อืมแบบไหนวะปัญญาอ่อนโง่เนี่ย
มึงกดเผาให้กูดูแล้ววันพรุ่งนี้พากูทำ
เดี๋ยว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 
อะไรข้องมือ
บอกให้ผมกดเผาให้ดูแล้วให้ผมพาทำเผา เพื่ออะไร อันนี้เออสุดที่เคยดูเลย
ง
พากูทำเผ่า v4 กับพากูทำดาบคู่โอเด้งด้วย คืออะไร
มันมันจะให้ผมทำมันจะให้ผม
แล้วเรื่องจะจบ <laughs> กูโคตรเอ๋ออะ
ทำอ่าพาทำเผ่า v4 กับดาบคู่โอเด้งแล้วเรื่องจะจบปังกูไม่สนน่ะ <laughs> ทำเองยังไม่เป็นเลยอะโคตรบ้า <laughs> แล้วแม่งแบบคือผมไปตีมันผมต้องไปทำเผ่า v4 ช่วยมันแล้วก็ต้องสอนมันทำดาบคู่โอเด้งด้วยแล้วใครจะทำคนเดียวได้บ้าเปล่าดาบคู่โอเด้งกูว่าทำคนเดียวทำเผ่ามันต้องทำสามคนอีกโง่มึงเปิดเผ่าให้กูดูแค่นั้นและพากูทำเรื่องจบไม่พาทำอ่ะมีปัญหาปะไหนบอกจะแฮ็กไงรอนานแล้วนะ
เออ <laughs> แฮกดิ
รีบๆแฮ็กดิ
เออ แฮกเลย
เอ้าผลปีศาจแจ้งเตือน
ขู่ว่าจะแฮกรหัสผมแต่ยังไม่ได้โดนแฮกเลยฮะ
ไปเก็บผลก่อนทุกคน
มันพิมพ์ว่าแล้วใครจะแฮกได้ไม่รู้รหัส
ดูรหัสเขาไม่เรียกแฮ็กเลย
เนี่ย
ดูรหัสบ้านป้ามันเหรอเรียกแฮ็กแฮ็กมันก็ยิงเข้ามาในรหัสเลยดิเออเฮ้ยผลอะไรวะน่ะผลผลพาดอบหมอ
เออ เมื่อก่อนโคตรดวงดีนะเวลาผล
ว้าว
drop อะเจอผลดีบ่อยมากครับ
เก็บเลย ผมบอกเลยนะเป็นครั้งแรกเลยที่ผมเจอแบบว่าคนปัญญาอ่อนในขนาดเนี้ย
<laughs>
นะพุ่งตรงเลยกูไม่พาทำอ่ะอ่าทำไมล่ะกูไม่พาทำอ่ะกูกราบจนส้นพ่อแม่มึงอ่ะพากูทำอ่ะคืออะไรวะเนี่ย <laughs> คืออะไรเนี่ยอะไรของมึง <laughs> อะไรของมึง <laughs> มีแต่คนบอกกูไก่กาเพื่อนแท้ยังบอกกูกากขอเหอะพากูทำก็มันเรื่องจริงนี่
มโนอะไรเนี่ยมัน เออ
ว่าไงน้องมีคนบอก เอฟ ซี นะฮะ ว่าไงน้องจำกันได้ด้วยหรือโอ้โหแม่งตัวหนังสือมันบังอ่ะโอ้โห เอฟซี
คือช่วงนี้ผมเริ่มมีชื่อเสียงใน
เอฟซีอย่างเดียวเลยพวกนี้
Blox Fruits แล้วนะฮะ
เซิร์ฟนี้มีคนดังเหรอเมื่อกี้ผมไม่เล่นอ้าวอะไรครับเนี่ย
เออนี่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 เนี่ยเซิร์ฟนี้มีคนดังเหรอ เมื่อกี้ผมไม่ได้เล่น เนี่ย พอรู้ คือมันไม่ตอนแรกมันไม่รู้ผมเป็นคนดังท่านผู้ชมครับ แต่พอมันรู้ว่าผมเป็นคนดังนะฮะ มันเปลี่ยนเลย มันเปลี่ยนลายเลยดูดิ
อะไรเนี่ยพอรู้ว่ากูเป็นยูทูบเบอร์แม่งโอ้โหเปลี่ยนเปลี่ยนลายเลยฮะผมโดนแม่เรียกไปแล้วน้องผมมาเล่นแทนพูดน่ะ
หน้ามือเป็นหลังตีน เออ โดนแม่เรียกไปแล้ว <laughs> บอกว่าน้องมาเล่น เออชิบหาย
ไอ้เหี้ยเออจัดเลยอ่ะ เออจัดเลยอ่ะโอ้เลยครับอ๋อแม่เรียกไปแล้วน้องมาเล่นแทนนะฮะกูต้องเชื่อไหมเนี่ย
<laughs>
มโนเก่งอะไรขนาดนั้นพี่ลองเลื่อนดูแล้วผมขอโทษนะน้องผมเอ่อแทนน้องผมด้วยจริงๆนะฮะโอ้โหขอโทษแทนน้องแบบจริงๆเลยครับจู่ๆแม่ก็คลอดน้องออกมาซะงั้นน่ะเอาบ้างสิ
ขอโทษด้วย <laughs>
ผมขอโทษครับเมื่อกี้พ่อผมเล่นผมได้ไปเกรียนใครไหมครับ
ผมก็เลยใช้มุกว่าพ่อเล่นเลยนะ คือแบบ ผมก็ผมก็ชอบความเกรียนตัวเองเมื่อก่อนเหมือนกันนะ คือแบบผมก็ผมก็หนักเหมือนกันอะ
เมื่อกี้พ่อผมเล่นนะเออพ่อผมเล่นครับผมได้ไปเกรียนใครไหมพอดีเอ่อผมให้พ่อไปกรอกน้ำแล้วตอนนี้ผมกลับมาเล่นแล้วนะครับฮะพี่เอาดีๆโอ้ยกูเกลียดเด็กแนวนี้ว่ะเอาจริงๆนะ
โคตรเกลียด
มึงเปลี่ยนลายเร็วจังวะ
เปลี่ยนลายโคตรเร็วอ่ะ โอเคสำหรับอันดับหนึ่งนะฮะก็ประมาณนี้ใครอยากดูคลิปเต็มนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะฮะบอกเลยว่าโคตรปั่นครับแต่ละคนปั่นมากนะฮะและทุกคนคิดว่าอันดับไหนเป็นอันดับหนึ่งนะฮะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับผมเนี่ยอันดับนี้คืออันดับหนึ่งเลยไอ้เด็กบอกว่าจะแฮกรหัสเนี่ยคือแบบมีการเปลี่ยนลายด้วยอะฮะก็ทุกวันนี้นะครับเราไม่ค่อยได้เจอเด็กเอ๋อแล้วนะครับผมก็คิดถึงนะอยากทำคลิปเจอเด็กเอ๋อเหมือนกันแต่ว่าช่วงเนี้ยใครพิมพ์คำหยาบมันก็โดนแบนเลยนะฮะเหมือนเกมมันแบนเลยอ่ะบางทีไม่ต้องมีคนแจ้งก็โดนแบนได้นะครับเราก็เลยไม่ค่อยเจอเด็กเอ๋อก็อย่างที่มีคนถามนะว่าพี่อั๋นครับช่วงนี้ทำไมพี่อั๋นไม่ลงคลิปเด็กเอ๋อเลยมันทำไม่ได้แล้วครับมันไม่มีเด็กเอ๋อมันไม่เจอเด็กเอ๋อครับอืมคือคลิปที่ผมเจอเนี่ยเห็นไหมมันเรียวมากนะมันไม่ได้จัดฉากคือมันเจอเด็กเอ๋อจริงๆนะครับก็เมื่อผมไม่เจอคลิปเด็กเอ๋อก็หายไปจากช่องเรานะฮะอ่าประมาณนั้นโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นคลิปแบบไหนอีกเดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับคุยเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับ